น พี่จ๋าหนูอยากกินอุ้ยน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยดูค่ะ เออ โอ้ยน้องมินนี่กับพี่ๆนะคะ กินผลไม้ด้วยเล่นดินไปด้วยค่ะ <laughs> โอ้ยอยากเล่นก็อยากเล่นอยากกินก็อยากโอ้ยมายกขาโชว์พี่ๆโอ้ เอาพี่ๆถอยก่อนโอ้ยนอนลงแล้ว ให้น้องเล่นก่อนน้องอยากเล่นแรงค่ะพี่ๆแต่พี่ๆยืนรอตรงนี้ก่อนนะคะ โอ้ยดูเอาเถิดค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้มีพี่ๆมาเล่นกับน้องมินนี่อีกแล้วนะคะ มีของมาฝากน้องมินนี่ด้วย
น้องมินนี่พี่มาแล้ว
น้องมินนี่ค่ะ พี่ๆมาแล้วลูก มาเร็วมาเร็วมาหาพี่ๆเร็ว พี่ๆเขามาแล้ว ว้าว จะพากันเล่นกองดินหรือเปล่าโอ้นั่งลงนั่งลงนั่งลงโอ้หนูอยากกินอยู่พี่ๆจ๋าแต่หนูก็อยากเล่นดิน <laughs> เข้าเต็มตาพี่เขาแล้วลูก อ่ะนั่งลงก่อนนั่งลงโอ้โอ้หนูอยากกินค่ะ โอ้หนูอยากกิน พี่จ๋าหนูอยากกินโอ้ยน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยดูค่ะ เออ โอ้ยน้องมินนี่กับพี่ๆนะคะ กินผลไม้ด้วยเล่นดินไปด้วยค่ะ ผ่อนคลายสุขกายสบายใจ โอ้ยจะนอนหลับทับพี่เขาแล้ว <laughs> นอนหลับลงแล้วพ่อจ๋า <laughs> โอ้ยอยากเล่นก็อยากเล่นอยากกินก็อยากโอ้ยมายกขาโชว์พี่ๆโอ้ เอาพี่ๆถอยก่อนโอ้ยนอนลงแล้ว ให้น้องเล่นก่อนน้องอยากเล่นแรงค่ะพี่ๆแต่พี่ๆยืนรอตรงนี้ก่อนนะคะ โอ้ยดูเอาเถิดค่ะ <laughs> เวลาเขาสุขกายสบายใจก็จะประมาณนี้นะคะ โอ้ยขนายจะหักได้หนันอ้วน ไม่ขดไม่เจาะแบบนั้นสิลูกดูสิ เขาไปเอาขนายเขาไปเจาะดิน <laughs> งาทองอ่ะลูกฮะ <laughs> พี่ป้อนหนูหน่อยค่ะ โอ้ป้อนแล้วมายังไงดีหิวก็หิวแหละ เปื้อนก็เปื้อนเนาะทีนี้ <laughs> เปื้อนก็เปื้อนอ่ะ เออนั่งลงแล้วน้องมินนี่ พี่ๆก็ป้อนในปากเลยนะคะ
นั่งลงนั่งลงก่อน
พี่ๆก็ป้อนนะพี่ๆเขาหนีแล้ว พี่ๆเขาหนีแล้ว พี่ๆเขาหนีแล้ว <laughs> ทำยังไงดี พี่ๆเขาหนีไปทางนู้นแล้ว พี่ๆเขาหนีไปทางนู้นแล้ว <laughs> เออนั่งลงคุยกับพี่ๆลูกคุยกับพี่ๆ แอบ แซ่บแซ่บหลาย ให้พี่ๆป้อนก่อนนะคะโอ้โห ตัวเล็กตัวน้อยด้วยเนาะ โอ้ยกินทันไหมล่ะลูก <laughs>
อร่อยไหม
พี่ๆเขาถาม อร่อยไหมคะ หมดแล้วพี่ๆเขาจะไปแล้วนะ บ๊ายบาย โอ้ หนูไม่ยอม หนูไม่ยอม หนูไม่ยอมพี่ๆ หนูไปด้วย หนูไปด้วย หนูไม่ยอม <laughs> โอ้ย หนูไม่ยอม หนูจะเล่นดินตรงนี้บ่ลูก พี่ๆเขาไปแล้วเด้อ โอ้ ลื่นลื่นลื่นลง <laughs> โอ้ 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 นาง ลุกได้ไหมนั่นอ้วน ลุกได้ไหมลูก เออ เอา โอ้โห เออ นะคะ <laughs> สุขกายสบายใจมาก ผ่อนคลายนี่สบายใจเหลือเกิน อือหือ
นะ อยู่ไหมจ๊ะ
เออเหอ แล้วคือเปื้อนมากเลย <laughs> ไป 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 พ่อจ๋า ไป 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 เข้าบ้าน ไป บ๊ายบายพี่ๆนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะพี่ๆ มาเล่นด้วยกันใหม่นะ บ๊ายบายจ้า
ไปอาบน้ำล้างตัว
ไปล้างตัวใหม่ก่อนค่ะทีนี้ เออ ไป